บายดีป้าลุงสบายดีสู่ทุกคน
เอาแล้วดำไปซะเถอะ
ผมบอกกับสองน้องมินนี่ตอนนี้กำลังพาน้องมินนี่
ก็ยืนเว้ากันอยู่เมื่อกี้
ไปหาแม่หาพ่อร้อยร้อย
เออ
หันมาลูก
ลูกน้องระบอซินไปแล้ว
ร้อย หันมา
แกกันในใจมัน
หนา
อยากยัง
ขนม
เออสบายดีป้าลุงก่อน
เอาไปปล่อย
ดีใจบ่
ได้ครับ
เออแล้วแม่ไปซื้อให้
อยากได้
ยังไงยังเกาะ
มาฮอดเซโน่เลยตอนนี้พี่น้องลุงเพิ่นกำลังลงไปซื้อของกิน
คือโทรศัพท์แม่ไม่ใช่
ชื่อโทรศัพท์มาก่อน
ชื่อโทรศัพท์แม่
สวัสดีพี่น้อง
ต้นยังไม่ใช่
ต้นเอียงเกาะต้นซ้ำซาใช่บ่แม่นอยู่
รองเท้าใครอ่ะหัวใครไอ้ซิน
ไม่รู้ผัวใคร
ซินซินเดี๋ยวเฮ้ย
นี่เด้มาเลยลูกน้องเจ้า
ไปดิปะลุง
ต้องไปใช้มาดำสบายดีพี่น้อง
ลองเกือบจ้านะเฮ้ย
ไปกันสิไป
ไปใส่เจ้าหน่อยลุงออกมา
เอา
ไปชื่อน้
อีน่ะน้ำกินนี่บ่ได้อึด
โอ้ยอยากกินแต่น้ำยี่ห้อแท้เลย
ำอยากกิน
น้ำโตหมดแล้วค่ะ
อยากกินน้ำนี้หรอสบายดีปะลุง
เสียงจะไปใส่ดำหำแหบเออเสียงแหบ
เดี๋ยวอยู่ใช้ตลาดในนะครับ
จัก เทียงหา
เดี๋ยวทางออกไปนี่นะ
ไอ้ดำ
อื มนี่คือประจอดตลาดในจ้ะ
ไอ้ดำ
ตัวนั้นเผื่อสิย่างเข้าไปฮอดตลาด
อยู่ไกลเนาะ
อืมอันนี้ยังว่ามาจอดแล้วกันอยู่
อันนี้เราไปซื้อกับเขาวเสียดิ
อืม
ตลาดเซโนพี่น้องเอ้ย
ก็เคยมา
เซนูเซนู
ยังไกลอยู่พ่อใหญ่สิฮอดสิฮอดบ้านมันยังไกลอยู่
ยังบ่ไกล
เพิ่งนี้พ่อใหญ่
มาเชียง
โอ้ยมันขอนเลยชินมันขอนแล้วหายังหิน
นี่
หมักไผ่
เอามาจัง
เอ่ม
ย่างเลยถ้าท่านสิเที่ยวเขาสิพาย่างแต่บ้านกลางบ่สิเยอะคนป่า
ไอ้ดำเปิดเนี่ย
เจ้าหน่าสิมีเกลือให้เนาะ
นี่แม่
นี่นะ
เอาน้ำเอาน้ำ
พาน้องมินนี่มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยขอบใจเอฟซี
นี่จะเอาน้ำเอาน้ำ เอามาเบิดว้า
ที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
น้าตกอ่ะอยากกินนะอยากกินลูกอมไอ้ดำ
ไอ้ดำไอ้ดำก็มานำเลย ขายให้น้องในลูกละ
ใครใครมาครั้งแรกมาครั้งแรก
มาแล้วสาวดำ
เย้ไปแค่จุเนาะเออ
ตอนนี้ก็
แม่ตกครับ
จักโมงละ
หิว
สองโมงสิครึ่งละ
หวานอยู่หมากอันนี้
ห้องก็แคทได้หั่นเลยลุย
สม
พี่ของข่อย
ไม่แค่บ่
สม
เอามาอีก
เขาบ่มีเกลือหายยังวะ
เอาหน้าจริงร้ายเสียหวานน้ำเนาะ
อืม มันจะสิได้แก้ร้อยเลย
นี่เหรอ
ร้อยน้ำมาเอ้ยแกกิน
อาร์ต ทำโอ้ยเขาสิหาไอ้เพิ่น นี่เด้อขโมยค่ะ
มันมีท้องก้อนดูเลยแค่
แต่บ่ฮู้แล้วเลย
เธอออนไลน์กว่า
ไม่มึงท้องก้อน
น้ำมาเอ้ยแกกิน
ไม่ ไอ้นี่ ไอ้จ้ามันแค่ผีมั้ยอืมอืมอืม
นั่งอยู่นอกนะ
ไม่ท้องก้อนเลยไอ้นี่
ใส่หมวกยังอ่อน
ขี่รถจักรหลอดนะบ่ฮ้อนบ่
บ่
ทิ่มลงแม่เจียขนมนะ ในตีนนะ
โอ้หัวหน้าก็สิถ่ายคลิปแล้ว
ไป
<laughs> เออ ลูกพี่เฮา
อยู่นอกนะ
อืม
ร้อยใครเอาน้ำมาไอ้แค่กินนะ
มันดึงมาได้
เฮาอยู่ในรถเฮาบ่ได้ลงไปรถ
ขอบคุณค่ะ
ได้เจ้าสินอนนำเขาแต่ว่ามัน
อืม
เป็นหยัง
ให้นอนเด้อ
มา แม่รถทันไหม
รถไผ
ใส่ยกการมาจะเจาะรถใหญ่อยู่ของอะไร ยังน่ะไม่ใช่อะไรนะ
อ่างน้ำ
นั่น
อืม กินยังไก่สู่จากท่วงบ้านนอกเขาเมืองเลยขอเห็น อ้าวกะบ่แม่นว่าสตูอยู่บ้านนอกตัวหากับเขาในเมือง ฮะ บ่ หรือตัวอยู่นอกบ้านซื่อๆ
โอ้ปลาดำ
ได้เกิดไหม
อืมสิหูดังดีแท้
โหดอะไรเลยไอ้แม่มึงนะ
นอนอยู่นอกยังอ่อน
นอนแต่อยู่นอก
นอนในกระสอบข้าวนะ
รถใครวะ รถท่านนี้
อ่อนอ่อน
นั่นแหละ เนี่ย
ไม่งามนะ
รถเก่งมัน
ว้าว ปึ้ง ไป อืมไปยังชิ้นยังมา
โทยสิน
เฮ้ยเขาก็สิเรียกเบิ่งเจ้าแล้วลองเกิบเจ้านะ พูดแล้วพี่น้องไม่ไปต่อกัน ค้าเมืองคือว่าจังได๋เนาะคือว่าสิได้ สิถ่ายให้เห็นสงสัยเห็นกันสิเห็นแต่พ่อน้องมินนี่เนาะ แม่นี่ลิขสิทธิ์แม่นซะก่อน ไปเจอกันอยู่พุ่นละพี่น้อง
เคยหลานลงคลิปเลยนะ
ไปแล้ว เดี๋ยวพอกันใหม่เนาะ พอกันอยู่หม้องพอดา ปะลุง
เบา อืม เบอร์ยีเบอร์ยืมเบอร์กับช่องมังไม่นี่
มื้อนี้ มื้อนี้เราก็มาเยี่ยมแม่ต้อกับพ่อดา ไป
ไปจับเบิ่งกล้องเลยติ ต่อไปแล้วเจ้าก็ว่าสไป
อืม โอเค ไอ้มันตามนะ
เอาไปพุ่นน่ะ
กล้วยมากินกับข้าวอ่ะ ถ่ายคลิป สวัสดีปะลุง เจ้าหน้าที่เลยนะให้ก็เปิด
จริงเหรอสองนาที
บริพ่อกันเฮิงพี่น้องเอ้ยลูกสาว มาเยี่ยมมื้อนี้ หาข้าวสู่ลูกสู่เต้ากินก้อนปะลุงเอ้ย
มือนะอยากไปตลาดดงมือนะ
เห็นข่อยอยู่นี่นะ
เห็น
นี่เตอยู่ลุ่มบ่จ๊ะ
สวัสดีพี่น้อง ลูกสาวมาหา ขอบคุณทุกคนเด้อที่เป็นห่วงแม่น้องมิ้นเนาะ
ขอบคุณอะไรพี่น้องเอ้ยที่เป็นห่วง เด้อหาเอาเขาก่อน
ขอบคุณหลายๆเบิดสุขุสุคนเบิ่งหนูหน่อยไปก่อนไปถาเนาะ
น้อยทาปะลุงเอ้ย
จับดีเด้อ
เห็นข่อยอยู่วะนี่
เห็น
อย่าให้มันดักลงพื้นเลยเด้อลูก เบิ่งกล้องพอดีเธอว่าเบิ่งข่อย เออ ที่นอนน้ำข่อยจะขึ้นนี่ ที่นอนน้ำข่อยจะขึ้น
มาอยากนอนอย่ามืออยากขึ้นไปนอนน้ำมันใหม่เมื่อค่ำ
แล้วก็
มือได้นอนมันมันบอกครับนะแต่หึงแหละ มือนี่ก็นอนอยู่พี่น้องข่อย เด้อ จับแห้ง บ่คิดฮอดข่อยบ่
อากาศกินหมักมี่มาอิ่ม นี่โหลด
อะไรยังมาผ่า
แล้วยังมาผังไหม
อืมหมักมี่ขนม มา
ยังอีก
อะไรยังลูก เบิ่งกล้องเลยลูก
กล่องซักลงลุ่มปลาลุงโอ้ยขอเวียนหัวเด้น้อยๆเอ้ยปลาลุงวะ
มาเบิ่งดู
ฮะ
มาจึงเอาสองนาที
ไปโอ้จะว่าบูดหรือเปล่า หลับซีนหลับซีน
จักนาทีอะ
จากแล้วไป
จักทีแล้วมาดิ
ไปลูกไปออกไปออกไปออกไป ปลาลุง ทำทีไล่ตา
ยังลูก
นั่งบ่ได้ อยากนั่ง
ไปอีร้อยก็ว่าไป
อืมเขาบอกมาของคอย
อ้าวเดี๋ยวพอก่อน พอก่อน
แล้วก็เห็ดแซ่บไหม
มาฮอดแล้วก็พากันกินข้าวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาจากเขตใต้ขึ้นมาฮะการพูดจีและพูดในฮอตก็กินข้าวพี่น้อง
มีแต่อีแม่เห็นให้กิน
เดี๋ยวกินนะ
สุปแป้ง
อืมกิน
ใช่ว่าสิอยาก
มึงกินก่อนนะ
ในข้าวปลาเขาลุงบ่ใช่จ้ะบ่กินบ่
แซ่บหนักจัง
ไปอาบน้ำเนาะ
กับข้าวกับป่นกับปู แล้วก็
อุบแบะ
โอ้เมนูแซ่บ
เมื่อยามมันหิวตามทาง
โอ้แบ่พี่น้องแล้วก็ส้มปลาแปะ
ผสมปลาแปะ
แล้วก็แกงปลา
นี่มาดูกว่าน้ำมาซ่า
เต็มแต่บอก
นะเดี๋ยวนี้
โอแบะ
เพื่อนไม่พักนะ
น้องมินนี่เพิ่นก็ น่าสิอยู่จัก สองสาม คืนเนาะจังสิเมื่อ
กินข้าวแซ่บและนางมาหาพวกกับแม่
เออกินข้าวแซ่บ
ดำมึงสิกินข้าวแล้วย่อไปตั้งไว้ตั้งเท่านั้น
อืมย่อมาเข้าไปโลด
ไอ้รักกันนี่
ไป
บ่มีบ่
บ่มีก็โหลดได้
สัญญาณดิ
ว่าผมมีสัญญาณ
บ่มีบ่ดำ
ข้างของอยู่บัวค
สบายดีจ้า
ขึ้นดีๆโลดดำขึ้นดีๆโลด
มึงยังลงมาลุงบ่
เออหมอสิถาลงน้ำลุงลัดบ่
ไอ้บัตรที่มาไม่เอาไอ้บัตร ไอ้บัตรลงมา
หอนแห้งมา
กินข้าวเด้อ แดดคน
ห่างคุณไปใส่บาตรไม่เกี่ยวกับ ตัวคนอื่นนะมันข้ามมาให้เรือ
เออ
ไก่ทองดำเนาะ
เมื่อยแต่บ่อยากยินเสียงเสียง
เช่นนี้แต่ว่าไปอันไปเวียงนะบ่
อืม
อืม
เป็นแล้ว
อันนึงมันไปใจเฮ้ยผมมันมีหมองวงเวียนแล้วมันแยกไปทางพุ่นนะ
เอออันนั้นมันไปช่วยกันเกาะ
เออไปทางช่วยเกียงกอ
แต่ว่า
ขึ้นพะลานพู้นบ่เออ
เออ
ขึ้นพะลานขึ้นเซโปน
อืม
เมืองพีนเนาะเส้นน่ะ
แซ่บบ่
ถูกต้อง
เส้นทางเลขที่สิบได้ไหม
นะ
ที่สิบบ่ตรง
อันนี้หมายทางหมายเลขเก้าเนาะแม่นบ่หรือ
สาม
สิบสาม
พอ
นั่นสิตามสุดเส้นทางมาแม่นบ่
เออหมายเลขสิบสาม
แล้วที่สาม
อ่าบ่จัก
ปากเซ่ที่สาม
บ่เคยเข้าเมืองทางดำแนวนี้แหละปากช่องเราก็หมายเลขสิบสามนี้
แมน
เออ
มันมีจักเส้นทางประเทศเฮา
วันสิบ สิบสามเซนกับข่าวสวรรค์
ก็หลายได
อืม
มาแรกส่วนลายกับมีแต่ไม้เด็กสาม
อะไรเนาะอืม
แม่นแล้วเราอยู่หมายเลขสิบสามเว้ย
เออ
มันก็หมายเลขสิบสาม
เขาอยู่เขาอยู่ที่สิบสาม
อยู่หมายเลขแปดมันก็หมายเลขแปดอยู่ซั้นแหล้ว
มาไหม
คิดคิด มากินข้าวเขาก็ย่างไว้
ลูกสาวหิวข้าว
ไอ้ลูกหิวข้าวอุ้ย
มอง
คนเอาท้องไปนำยังไปจั่งใดก็
อืม บ่แม่นหมอมาแล้วหมอดีใจ
อีแม่กินข้าวแล้วไปขึ้นรถ
ดีใจแรง
ไปใช้ขี่รถแล้วมัน
อืม
มันคน
อ่า
มันห่อนแล้ว
เข้าคอนมันฮ้อนเด้ อาหารก็เลยย่อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
กินน้
กินน้ำไหมลูก
ไม่ได้น้ำครับ
เย็นมาก
พี่น้องสมป้าน้อยแซ่บแซ่บ
ลงเย็น
อืม แบบนี้นะ
มื้อนี้ขอให้ขอยกให้สมป้าน้อยเป็นพระเอก
เดี๋ยวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คือเอาหนัง
แซ่บกว่าหมู่
แซ่บก็หมู
มันเย็น
ให้อีหน่อยกิน
คนกับปูเนาะ อืมมึงแซ่บเลยบอก
บนกระปู
ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
อ้าว จากเวลาพี่น้องทุกคนเบิ่งนู้นหน่อยไปขาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
ฝากเบิ่งเนาะ
เอากันติดตามพี่น้อง
อืม
นี่ก็จะมันจะ
อืม
สบายดี